หัวข้อ 11-8 นะครับ เป็นระบบทำความเย็นแบบอัดไอที่เป็น innovative นะครับ เป็นนวัตกรรม วัฏจักรอัดไอแบบง่ายเนี่ยที่ พูดกันไปในหัวข้อก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เป็นระบบทำความเย็นที่ใช้งานกันอย่าง กว้างขวาง ทั่วไปนะครับ แล้วมันก็เพียงพอนะครับสำหรับการทำความเย็น ในเกือบทุกงานที่เราต้องการใช้นะครับ ระบบอัดไอธรรมดาเนี่ยมันง่ายนะครับ แล้วก็ไม่แพง แล้วก็ reliable ก็คือ เรียกว่า อะไรอ่ะ เหมือนทำงานแบบ เชื่อถือได้อะคือมั่นใจในระบบได้ว่ามันไม่พังง่ายๆ ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในทางปฏิบัติก็คือไม่จำเป็นต้องไปบำรุงรักษาอะไรมันมากนะครับ นะเขาก็เลยถามเราว่า ครั้งสุดท้ายที่เราต้องซ่อมตู้เย็นเนี่ยมันคือเมื่อไหร่ นะครับ เนาะก็คือมันแทบจะไม่ต้องซ่อมอะไรเลยอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม ในการ ทำงานในระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ย ประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ง่ายเนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้อง คำนึงถึงนะครับ รวมทั้ง ในการทำงานบางลักษณะเนี่ย วัฏจักรอัดไออย่างง่ายเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้อง ดัดแปลงระบบนะครับ เรา ในหัวข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาพูดถึง การปรับปรุงระบบหรือการดัดแปลงระบบ เหล่านั้นนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งนะครับ refinement ก็คือเหมือนปรับแต่งหรือจูนแบบละเอียดนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเขาจะพูดถึงระบบอะไรบ้างนะครับ ระบบแรกที่เขาจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นระบบที่เรียกว่าเป็น cascade นะครับ